อู้ตกคลองตกงามแฮง ตอนนี้แจ้งแล้วเนาะค่ะ
โอ้น้ำมันโตกันไปเลย
โอ้ยว่าสิมาเบิ่งปลาบืน เบิ่งขี้ปลายามมื้อเช้าค่ะป๊าด โอ้ เขา
ตอน
เอาให้ค่อยเนี่ยป๊าดพี่น้องเบิ่งค่ะ ปลามันขึ้นมาง่อยพี่ เบิ่งค่ะพี่น้องเอามาก่อนเบิ่งก่อน
ให้มาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอาลีลาก่อน งามบ่ค่ะอวยสวยอยู่ โอ้ย
เอา
หอมแห้งเลยค่ะพี่น้อง งอเลยนี่
มัน
ปลาซิวไข่เนาะเถาต่ำเนาะ ไข่ โอ้ย คักขนาดค่ะฝนเมื่อคืน บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ครับโอ้
สวัสดีตอนแจ้งค่ะ
ฝนตกแห้งๆครับพี่น้อง
ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะ
จอบเบิ่งป่า
แต่ว่าเฮาบ่ได้ลุกออกมาเนาะ อู้ตกคลองตกงามแฮง ตอนนี้แจ้งแล้วเนาะค่ะ
โอ้น้ำมันโตกันไปเลย
โอ้ยว่าสิมาเบิ่งปลาบืนมันบืนหนีเบิดแล้ว
โอ้
วน ชัดบ่
ปลาเขา
ฮะ
ปุ่น
ปลาโอ้
โอ้ปลาซิว
ย โอ้ต้องเอาสวิงมาแล้วเด้อเฒ่าเอ้ย สิกินหมกปลาซิวแท้เด้บัดนี้
ปุ่นป๊าดปลาซิวขึ้น
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน เบิ่งค่ะปลาซิวใหญ่ โอ้ย
โอ้ยขอว่ามันปลาใหญ่
ปลาใหญ่มันออกหนีเบิดแล้ว
ปลาใหญ่นี่ ไปเบิดเลยนะ
แต่ว่าสิไปรอเบิ่งปลาใหญ่ก่อนเนาะค่ะคันแม่นนี่จังสิ กลับมาตักเอาปลาซิวไปหมกเนาะเฒ่าเนาะ ไปไปไป
มาอีกแล้วเสียงฝน
ไป
ไปไปครับไป
โอ้น้ำจนล้น หมองนอนอีหนูพลอยเรียบร้อยเลย <laughs> ข้างทาง โอ้น้ำมันเศร้าไหลล่ะ
ไป
ฮะ
ไป
ปลาขึ้นหมดแล้ว
ไปเบิดแล้ว โอ้ตะไปซิวขึ้นมาเลย
ปลามันเก่ง
โอ้ปลาซิว
ฮะ ป๊าด แย่ไฟใส่ในเขา พุ่นน่ะ โอ้ย
โอ้คนปลาเต็มอยู่เลย
โอ้
โอ้ตะเสียวอันเทปลาซิวไหม
นี่นะ
ไปก็โดน
อ๋อ เขา
มาขอสิสอนให้มา
เอาให้ข่อยเนี่ยนี่ใส่ถุงไปแยงไว้ไว้ขาวจานพานเลยแกะออกแกะออก
เดี๋ยว
นี่ละตัวมันสีเหลียวเศร้า
เดี๋ยวคุยสอนให้อู้คุณ
เอาเร็วๆเร็วๆ
ที่อ่อนไร
กำเอาเด้อกำก้นสวิง กำก้นสวิงแล้วก็เอาอัน ปีปากลงดีๆเออ อ่ะมันสิจับให้ นี่ละแนวที่อยากกิน เอา
จับไว้เดี๋ยวคุย
ย่างมาทางหลังพี่มาทางหลังพี่มันอันนี้ปลาตื่น
ขอนี่
ปาดเบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งมันซ้ออยู่นี่ค่ะนี่ค่ะพี่ข้าว แน่พี่อยู่ทางใบตองพี่ทางใบตองทางตะวันตก
เอาไปซิวก้อนละมือ
นั่นละ นั่นละโอ้ย
โอ้ ผม
หลายแห่งค่ะพี่น้องมึงเนี่ยค่ะโอ้
งามเด้
ย คักคักคัก
เดี๋ยวนะ
ใส่ไปแยงก่อนเถอะมื้อนี้บ่ได้ปลาใหญ่ก็เอาปลาน้อยเฮาตุ่มเลย ตุ่มลงเลยค่ะตั้ม
เดี๋ยวน้ำกินแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวเลาะเบิ่งปลาเบิ่งหยังแล้วสิพาไปเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาอยู่ค่ะ โอ้ย
โอ้ไปเบิดแล้ว
ฮะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เราอาจจะต้องผ่าจะข้าวก่อนค่ะตั้ม
จอบเอาจอบเอาคุณ
เออไปเบิ่งทางบุญเบิ่งไปไปไป ปาด สอนเอาคักๆก่อนจังเก็บเถอะตั้ม ปาดพี่น้องเบิ่งค่ะ ปลามันขึ้นมาง่อยพี่ พี่หัวซ้อเฮ็ดซึบลืบอยู่สุกอยู่น้ำขี้ดินค่ะ
พี่ พี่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 
ปาดเฒ่าตั้มทางตะเวนตกแห่งหลาย
ได้
แบบเร็วเลยเฒ่าตั้มเร่งมือ ขวามือเจ้าโอ้ย โอ้ย โอ้ยอ่อนซ้อนปลาซิวคักค่ะ สุดยอดเลย
นี่ปลาไงบ่สนแล้ว
ของแซ่บได้นี่เท้าแคลเซียมสูง ค่ะค่ะค่ะฝนมาอีกแล้วค่ะโอ้ยฝนตกคลองตกงามแฮะ
โอ้
วัด เอาเถอะเอาเบิดละบ่ มองน้ำไหล ขึ้นมาเทิงสิเถามา
ล่างออกดีวะ
เออเดี๋ยวจังขอจังสิไปเลือกเอาดอก ขึ้นมา อ่ะขึ้นมาเทิงเลยเถา
จังคันขนาด
มันอันนี้เนาะมันมีขี้ดินค่ะ ก็บ่เป็นหยังเฮาจังไปเลือกเอาแต่ว่าอู้ยตูปลา งามงาม
สมใจแล้วบัดนะ วันนี้อยากได้
<laughs> สมใจข่อยเด้อดีใจกว่าได้ปลาค่ออีก
มื้อนั้นอยากได้ปลาซิวเพิ่นแต่ว่าได้ปลาใหญ่มื้อนี้บ่ได้ปลาใหญ่เอาปลาซิวไป
โอเค เออ โอ้ เอา
จอบอีกจักหน่อยก่อน
ไป เดี๋ยวจอบเบิ่งจักหน่อยค่ะเบิ่ง น้ำปลามันออกเบิดแล้วนี่
ไปแล้วไปเถอะ
พี่
มันขึ้นแล้ว
มองได้ที่แค่มีน้ำไหลน้อยนึงมันก็ไปแหละค่ะเนาะ น้ำล้นให้หน้าเลยค่ะนี่หน้าเขาเฮา นี่โอ้ยเขาจะเป็นสีงามคักบาดนี่ เบิ่งขี้ฟ้ายามมื้อเช้าค่ะตอนนี้ประมาณตี 5กว่าๆเนาะ ท้องฟ้าปิดเลยนะนี่
มืดตึ๊บเลย
เบิ่งทรงสียาวเลยเบิดมือเลยหลังจากที่ฝนทิ่มช่วงมาโดนแห้งค่ะ เดี๋ยวจอเบิ่งปลาอีกจักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> ได้บ่ล่ะเท้า ต้องมันตื่นต้องถ่าให้มันอันนี้ก่อน
เฮ้ยนี่
ถ่าก่อนจักหน่อยก่อน
ครับเดี๋ยว หาเบิ่งปลาซิวจะเข้าแล้วสภาพไปเบิ่งหน้า
เนาะ
มัน
ลงไปเบิ่งห้วยข่อยย้านน้ำล้นฝายอยู่เฒ่า
บ่แม่น ไอ้ข้าหน้าขาดแต่ผู้ใดบุ
<laughs>
อย่างข้าหน้าขาดอย่างคู่สาขาด
แม่นสาใหม่เนาะไปเดี๋ยวจังลงไปเบิ่งน้ำกันค่ะเดี๋ยวจอบปลาอีกจักหน่อยก่อนเนาะที่จริงได้มกนึงแล้วล่ะ มายังบ่คักเอ้าเอา เอา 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 เอาอีก เริ่มซ้อ <laughs> พี่เขามันขึ้นมาเทิงพี่มันเก่งเนาะ เขาตามแนมที่ละทางพี่เฮ้ย
ใช่
เพีย พี่อยู่น้ำมันหูมองซกงอกแซงแงหัวซุปโคโลเคเลอยู่พี่เขา แนมมาเบิ่งที่ละ
เออ
<laughs>
ลงมาลงมา นี่
โอ้
บ่ต้องขึ้นไปดอก
คักแฮง
ลงมาสวิงเนี่ย <laughs> ลงมาสวิงบ่ต้องขึ้นไป
<laughs> อย่าคิดจะหนีวะเฒ่า มาขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราลงไปเบิ่ง หัวหน้าเฮาเบิ่งสาหน่อยๆเฮาสภาพมันสิเป็นจั่งใดบ่มันไปนำน้ำเบิดแล้วบ่
โอ้ยขี้ดิน
ล้างก่อนติเฒ่า
ก็ สำเร็จก็ไปเรียกเอาเนาะ เบิ่งโอ้ยเต็ม
ได้หลายหมกแล้วเด้นี่
เอาไป
ไปให้มันสุกอยู่หั่นน่ะไป
เอาของกัน
ไป โอ้ เบิดมื้อเอาโลดมื้อนี้
มาไต่ปลาบืนมาสั่นบ่ทันดอก <laughs> ไปก็โดนแล้วล่ะ
<laughs> ไปเอา เครื่องสาแล้ว
ไปเข็งไปเข็งขึ้น
ฮะ
ไปเข็งบืนขึ้น
ไหน โอ้น้ำเสาะ
ปลามันใส่ลายแท้
ฮะ ปลาอิหยังล่ะเฒ่า
ปลาเข็งเต็มเลย
โอ้ยปลาบ่ประโยชน์ <laughs> บัดยามนั้นใส่เบ็ดกินดีเด้อเด้
ปลา
<laughs> ปกติอยู่เนาะขอบสาก็พังแหน่นิดหน่อย
ปกติครับ ไปเบิ่งน้ำหน้าไผปะ
ปลาซ้อบ่ มาข้อยเบิ่งให้แหน่จักหน่อย ใครอยู่ข้อยเอาตะไคร้มาปลูกไว้นำขอบนำหยังมัน
โอ้ฝนน้ำโตะ ปูสาพังเบิด
มันก็มีบ้างล่ะเฒ่าสาใหม่ ปกติแต่ว่าเดี๋ยวมันก็สิแจบลงเองมันดอก
พูดอ่ะ
มันทางข้าง
ตะกี้บ่เป็นจังซี่เด้
ถ้าน้ำบ่เต็มบ่แล้วดอกเนาะพู้นขอบพังหมดเลย
โอ้
อุ้ยโอ้ยว่าแม่นปลา
ดินพังลง
ขี้ดิน ไปเอาไปเบิ่งห้วยค่ะ
ไปครับ ไปเบิ่งน้ำ
มื้อนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเนาะ สบายๆค่ะมื้อนี้อากาศดี น้ำล้นแล้วค่ะ โอ้พู้นน่ะ
ปลาขึ้นบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้ก่อนค่ะ น้ำโตนแล้ว
ปลายังบ่ทันได้มีเด้
แม่น
เพราะว่าบางหันน้ำทั้งใต้แห้งบ่
แม่น ใช้เวลาแหน่อยู่ซ้ำปลามันสิขึ้นมาเนาะ
เออ
เดี๋ยวอั่นมื้อใดว่างๆเฒ่าตั้มต้องมาเคลียร์อันนี้ไว้ห่าเทื่อยามนั้นพอได้ยกสะดุ้งเด้เนาะเนาะ
สะดุ้ง
ไม้ยกสะดุ้งเราค่ะ เอ้ย
ที่ว่าน้ำ
<laughs>
น้ำหลายเลย เอา
ปีนี้ทางหน้าเรานี่สิแปลนแหน่เนาะค่ะเพราะว่าช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานี่เพิ่นมีการขุดลอกห้วยค่ะข้างหน้านี่เนาะระยะทางก็บ่ไกลปานใดดอกค่ะประมาณ300เมตรนี่แหละ
หน้าแล้งทั้งใต้แห้งแห้งเบิดครับตัวปลาจะขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาโดน
แม่น แม่นมันแห้งหลายปีนี้แล้งคักค่ะหน้าแล้งที่ผ่านมาเนาะ ปลาก็สิบ่ค่อยหวือหวาปานใดดอกปีนี้แต่ว่าก็สิพอได้กินอยู่ดอกเนาะ
ยังรอเบิ่งความ
เอ้ยว่าสิจอบปลาบืนว่าติน้ำลวดล่ะ <laughs> นี่ โซนข้างหน้าค่ะน้ำไหลวืดๆโอ้สาหร่ายไปเป็นเส้นเลยเฒ่าตั้ม
เออไปแน่บัด
ไปนำน้ำแล้ว อาหารปลาได้ม่วนนี่ พู้นน่ะ มักบรรยากาศหลังฝนตกนี่ล่ะค่ะ อากาศดีดี เป็นไดน้ำน้ำไห้น้ำหนา
เต็มต้มบ่ม
<laughs> มีแต่หาใส่เบ็ดทนแล้วบัดนี้เนาะ
ไป
<laughs> ไปเฮากลับเมื่อ
เอา กลับซิวอีก
ไปหาปลาซิวตืมอีกจักหน่อยแล้วก็ไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินเนาะเฮา ไป กลับบ้านค่ะ มันซ่อนโตปลาซิวค่ะค่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็ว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 
ซ่อนอยู่เทิงสิ
ลงมาลงมา
เดี๋ยวครับ
ตัว โอ้โหเอาตัวได้
เห็ดมือจุ่มๆเห็ดมือจุ่มๆ
ออกไปแล้ว
โอ้ยอ่อนซ่อนดิ ตัวใดแน่ตัวเหลือแน่ละ
ผีบังดู
พี่ มันซ่อนอยู่น้ำขี้ดินนี่ค่ะหัวซุบอยู่นี่ไอ้ซุบลืบอยู่ นี่ปลาบืน
โอ้พี่เขา
ไหน
พี่
ปลา
จุ่มนี่แม่นเบิดเลยนี่
แม่นค่ะปลาซิ่วเบิดเลย คักคักคัก
ค่อยเอาค่อยเอาค่อยเอา
เอาเลยครับเอาเลย
นี่มองเดียว เป็นถ้วยเลย
คักเลยพี่พี่เดี๋ยวเบิ่งความสามารถมัน
โอ้
โอ้เก่งแห้งเว้ย
โอ้ โอ้
เอา คักอยู่ดอกเฮาพี่ พี่เพิ่ง
คุณ
โอ้ยเก่งแฮะ
ลงมาลงมา ไปขึ้นไป
ไปเบิ่งท่าต่อไปเลยเถอะท่าน้ำไหล ม้วนขึ้นไปก็ให้มันขึ้นไปซะ
ลงมาลงมา
ฮะ
เลย
ปาดมองนี้ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง
เอาเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอาลีลาก่อน โอ้ยขี้เหงื่อกันหลายๆตุ่มเอาเถอะตุ่มเอา
เอามาค่อยเอาค่อย
จังเบิ่งจังเบิ่ง
เอาไปเลือกเอา
เอาตุ่มเอาตุ่มเอายังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เออ ให้เท้าตามป่องเอาก่อนค่ะ โอ้ย เฮ็ดสืบลืบอยู่
เดี๋ยวเขาไปเลือกเอา
งามคัก
นะ
เอา เฮ็ดเอาเถาเฮ็ดเอา
หัวสุกนี่ออกมาออกมา โอ้แต่สิอ่อน
อู้ อยู่โน่นท่าก็สิคักข่อยว่า แต่ว่าแต่นี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวเหรอ ฮาด
อ๋อ
ขี้เหงื่อกับปานนั้นป้องเอาเลยจังไปเลือกเอา
เอามาเอา
ใส่เบิ่งดูอู้ขี้เหงื่ออะเนี้ย
เดี๋ยวเลือกขี้เงาก่อนเรา จะให้เบิ้งป่าร่วม
เออเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ตาตามเพิ่นจัดการก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาสิไปเลือกงามๆจังสิเอาให้เบิ่งค่ะผลงานเฮาได้หลายส่ำใดปลาเล็กปลาน้อยเฮา จัดการเฮาตามเฮา
เอาขี้เหี้ยออก
อันนี้เอาออกพอส่ำหนึ่งซะก่อน ขาวๆจึงไปเลือกออกอีกดีๆ
หูสุดมาเสียเลย
<laughs> เอาขึ้นมาบ้างล่ะค่ะตาม พู้นน่ะค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ มันโตปลาซิวหรือโตอิหยังนี่ เบิ่งตัวนี้ค่ะ
ที่เขา ที่ว่า
ใหญ่แรง
มาเบิ่งพี่
ว้าน งามบ่คะอวยสวยอยู่ คักขนาดแคลเซียมสูงแรงเดะนี่
คักขนาด
<laughs> ไปเฮาบาดนี้
ไปครับ
ไป หาเฮ็ดแนวอยากแนวกินเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวเช้านำกันนะครับพี่น้องเด้อ
เฮ็ดกินกลางเว็นเลยเนาะเฒ่าเนาะ
กินข้าวเช้าเลยมื้อนี้
สดๆเลยจั่งสิแซ่บ
แม่น
หมกเนาะเฒ่าเนาะ
ถ้าไปยามมื้อแลงนี่ปลาสิเป็นแนวอื่นกำลังสดๆ
ฝนตกน้ำโอ้ยไปเดี๋ยวกลับบ้านเลยค่ะ
ไป นะครับเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงโอ้ยกินข้าวเช้านำกัน <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดข้าวแลงมื้อนี้เด้อ
<laughs> เออไป
ไปครับ
ไปเมียเรือนเราเลย
ปลาซิวตัวงามแห้งเลยเนาะ
ตัวงามๆเลย
นี่
เฮ็ดหมกใหญ่ๆเนาะเฒ่าตั้มเนาะ
มื้อนี้เราสิหมกครับ หมกแบบปิ้งเอาเนาะ
จ้า
ง่ายๆมื้อนี้ พริกลูกโดดลงไป
ใส่บักขามพร้อม
ขามอีก
ย่างไฟหอมๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น โอ้ยฝนก็ ตกบ่เซาครับตกมาเรื่อยๆเด้ฝนก็ได้พุ่น
เบิ่งทรงก็สิเบิดมื้ออะเนาะ
พายุบ่จักเลย
มื้อคืนก็เบิดคืน
ย้านแม่นอยู่พ่อ
เพราะว่าพายุเนี่ยแค่นี้
น้ำมันไหลอันล่วงคันเทน่าเหรอติพ่อ
โอ้ยดวงเบิดแล้วดวงมันศึกษา
บ่ขาดบ่ละพ่อคันแท้น่ะ
บ่ทันขาดอยู่
เออ
แต่ว่าขันน้ำมาครับก็บ่แน่นอนเนี่ย
ครับโอ้แห้งมาเรื่อย
เออ
ว่ามันสิเซาบ่แม่น
บ่ต่อดอกลูกมื้อนี้เพราะว่าโตดมื้อนี้
ครับ
เออ ดีแล้วละ บ้านนี้มีแต่ตึงน้ำใส่
ว่าเนี่ย
ไร่ใส่นาเลยล่ะบ้านนี้
นี่ครับโอ้ตัวงามงามปลาซิว
มาจมหาหน้าไผก็ได้
<laughs>
มันได้มาแล้ว
เตรียมอัดคันเทน่าเนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่ละมันจังสิได้กินข้าวกินน้ำ
บ่ว่าเด้ ว่าก็บ่งาม
ได้
เออ
3-4หมกก็ได้นี่เนาะ
แม่นเฮ็ดหมกใหญ่ๆเนี่ย
เอาเดี๋ยวหมกห่อหมกแล้วเราก็สิ เอาขึ้นย่างเนาะแต่ว่าถ้าคนหม้อข้าวก็บ่ทันสุกอยู่
จ้ะพอดี พอดีขาใส่
ครับถ้าหม้อข้าวสุก พอดีอันนี้แล้วก็เอาขึ้นย่างเลย
จ้ะ จะว่าสุกบ่
เพราะว่า โอ้ยสุกแล้วบัดนี้เออ
เนาะ ปลาซิวเนาะตัวน้อยๆนี่
เออ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
เอามาสองหมกก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจังสิย่างไว้อีก
เอามาสองหมกแล้วก็ย่างไว้โต ส่ำนี้ก็กิน บ่เบิดดอก3คนเรา
อุ้ยอย่าว่าเด้อ
เอา มาจิ้วไม่ไข่อย่าว่าเด้อติ
ของ เออ สุกบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้ยสูก็รอ
โอ
โอ
ดูเอ้ย้
้ย
ย
ปาดหอมแห้งเลยค่ะพี่น้องหอมบ่
เอา
โอ้
คุณน่ะ
เอาควร เอาหมกนี่
สูตรนี้แซ่บอีหลีเด้นี่
โอ้เสียบเลย
โอ้คนก็ได้
โอ้ย พ่อตาเอ้ย
ครับอ่ะเรียบร้อยครับบาดนี้
เห็น
เอาพ่ออะ
โอ้
ตาเนี่ย
หอมห่วยๆเลย เป็นยังไงพ่อ
เสียบ
ซิมนัวบ่
นัว
<laughs> มาค่ะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ
มาพี่น้องมาโอ้ยมุกมาเจียว มุกมาเจียวไม่ใคร
มาครับมาพี่น้องมา
อ่างเมนูก่อนเนาะค่ะมื้อนี้มีตำแตงค่ะ แล้วก็ หมกปลาซิวเฮาเนาะ โอ้ยแกงหน่อไม้ใส่ลำอีพุกค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีแจ่วบองเนาะกับต้มหน่อไม้ค่ะช่วงนี้หน่อไม้หลายแห้งเนาะ สนุกกินเลย
แกงหน่อไม้ใส่ลำอีพุกเบิดเท่านั้นเลยเบิดแสบมัน
เอ อแกงหม้อบักใหญ่เลยค่ะ เนาะ
แซ่บแซ่บหมกเนาะ
ใส่เบิ่งเขาตำมกสูตรนี่ นุ่มมาเลยนี่
มัน
ปลาซิวไข่เนาะเฒ่าต่ำเนาะ
อืม
ไข่เต็มท้องเลย
อืม
ของโปรดพ่อใหญ่เด้นี่
คุณเอาตัวน้องลูก
ไปหาลำอีพุกมาลำทอบีแข้งนี่เว้ย
โอ้ยงามคักจังวะ
<laughs> สดน้ำเนาะพ่อเนาะ
อืม นะ
แซ่บๆค่ะ
มันแสบลูกเลย
คิดฮอดเฒ่ายายข่อยเด้เทิงแกงหน่อไม้เทิงหมกปลาซิวเนาะ
ฝนตกจะไปมาทางไหนดอกตัว
เดี๋ยวเอาไปส่ง
เออ
เดี๋ยวลายหมก
ฝนตกแนวนี้มันก็ไปยากมายากค่ะผู้เฒ่าเพราะว่าเฒ่าแม่เลาพู้นเนาะนอนอยู่บ้านนำตาน้อยพู้นค่ะนี่ละเดี๋ยวจั่งสิเอาไปส่งเพิ่นให้เฒ่าตั้มเป็นผู้เอาไป <laughs> แกงหน่อไม้กับหมกปลาซิว
ฝนยังดีครับดีเนี่ย
ตกเบิดคืนเลยเนาะ
มือนี้เบิดมือบ่จักลูกเอ้ย
เป็นไดเฒ่าตั้ม เข้าท่าเนาะ
แซ่บคือแมวเด้อ
เออ ลุยเลยพ่อตา
นี่จั่วแห้ง
ที่เห็นขุ่นๆนั่น เนื้อลำอีพุกตัว
คักมันลูกเอ้ย
ขุ่นดีครับเนาะ
ถือกันดีได้ลูกเอ้ย
ลองขอเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้คิดว่าฝนก็น่าสิตกเบิดมื้อล่ะค่ะ
การอยู่ลูกเอ้ยมัน
เพราะว่ามันฟ้าปิดเนาะที่ฟ้าปิดแล้วก็ไหลลุๆอยู่เป็นตาบ่เห็นแดดดอกมื้อนี้
ว่าพอมันพออยู่เนี่ย
ว่าอยู่มื้อคืนนี้หนูนั่งสับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะไปได้หน่อไม้มาหลายๆเนาะเหลือแกงก็เลยว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แมงเม่าใหญ่ออกเนาะเฒ่าต่ำเนาะมื้อคืนนี้
มัน หูจะได้มันเมาดูเลย
เออ
ฝนไงก็มา
บัดห่านี่พอขึ้นเทิงเรือนแล้วเอ้า ฝนตกบานเบิดคืนสอดแจ้งเลยค่ะจนเฒ่าเดียวนี้เนาะตกคองตกงามนำบ่มีฟ้าร้องบ่มีลมเลย น้ำเต็มไร่นาเลยแม่นบ่พ่อ
วะว่าจะแจ่ม
ล้นไหลลงไปสาเลยบ่
ไหนลูก
เออ
อู้
ตอนหนูไปหาเลาะเบิ่งปลากับเฒ่าต่ำนั่นบ่ทันมีน้ำไหลเดะมันกำลังถอนลงไปเนาะพ่อตาเนาะ
เอ้ย ไหลเขาซัดเลย
เออ <laughs> เออ
น้ำเต็มตาเนาะมันเนาะ
เต็มแล้วลูกเอ้ยบ่อยู่แล้วมัน
เอา ให้มันเต็มแหน่สาเราจั่งสิบ่พัง <laughs> ปิ้งไปนำเนาะอยู่เทิงเตาอีก3หมกค่ะ เฮ็ดหมกบักใหญ่เลย
คือมันจริงๆแสบเพื่อนเนาะลูกเนาะ
เอาอันนี้ออกเอาหัวออกอย่างดีเด้นี่
มุกก็ซิวว่า อืม
เลยค่ะคำใหญ่ๆเลยโอ้ยมีกุ้งพร้อมเฒ่าตั้ม <laughs> คำใหญ่ๆเลยค่ะ
กุ้งใหญ่
มันแห้งเด้อค่ะพี่น้องหมกปลาซิว เอาซอยจุมาแลกก็บ่เปลี่ยนเด้นี่ข่อย บ่ยอมเปลี่ยนเด้อ แกงหน่อไม้ ใส่ลำอีพุกค่ะ ต้มใส่นำกันตั้งแต่ตอนต้มหน่อไม้เลยเนาะ
อืม
ลำอีพุกก็หลายหลายดอกบ้านเฮาช่วงนี้
บ่กินอยู่กับบ้านเฮา
คักๆๆแต่ละเมนูมื้อนี้ สุดยอดเลย
หัวดูโรเต้นนะ
รู้ <laughs> บักพริกหวานเด้อพ่อ
หอมเบิ่ง
แต่ว่าตัวเครื่องปรุงมันบ่ใส่เผ็ดแรงดอกพอได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ใส่อยู่ลูก
แซ่บ แซ่บอยู่
<laughs> บาดนี้น้ำนำไร่นำนามีแนวนี้จักหน่อยสิได้หาเลาะใส่เบ็ด นำไร่นำนาล่ะเดะบาดนี้เนาะ
<chuckles>
ช่วงก่อนหน้านี้หาใส่นำบวกนำฮ่องเนาะ
ปลาก็สิแปรเข้าให้นาแล้วบัดนี้
นำ จักไปไสแหน่แล้ว
ว่าเบิดแหน่ลูกที่นี่ ปลาไปวัดมอง
เพราะว่าน้ำมันอันนี้แล้วเนาะแต่ว่าคือสิยังบ่ทันลงห้วยดอกเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันแม่นยามมันเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
ยามหนาวพู้นแหล้วปลาค่อยสิลง
มันขึ้นจากสาเฮาแปลนมาเลย
แป้นเอิดเติดแล้วพ่อตา
มันเดินถึง
<laughs> อ่ะกินข้าวก่อนเนาะค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีค่ะฝนตกเบิดมื้อเลยบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกเนาะมื้อนี้นอนเว้นเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
<chuckles> ไปหยังบ่
<laughs>
ไปหยังบ่ได้เลยเปียก
มื้อหน้าจั่งหาเลาะขุดขี้กระเดียนหาเลาะใส่เบ็ดเฮา อ่ะกินข้าวก่อนค่ะกะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ เมนูโปรดเพิ่นพ่อตาแกงหน่อไม้ใส่ลำอีพุก <laughs>
ไปบ่พ้อปลาใหญ่จักตัวห้วย
ไปเนาะ
มันมีบ่เดี๋ยว
ไปเบิดแล้ว
เรื่อง
บ่ทันมัน
เนี่ยฝนตกอยู่ขึ้น
ครับ
จับพวกนี้ยัง แข็งมัดทาง
พ่อจะพอซิวนะ
เขาชื่อหลายหลาย
โอ้ยมันออกคักขึ้นก็ขึ้น ออกขึ้นจะเบิ้ลเลยพ่อใหญ่ คือปลาหน้าคือแข็งก็ออกไปหอยได้ดูมีทองแต่บ่ยังรักหรอก น้ำมันขึ้นออกไปจับคือยัง
ปลาลูกคอกกะ เห็นตัวใหญ่เลยเด้อพ่อ
โอ้บ่พอ
ตัวซ้ำหางสอนเนาะเนาะ
พอ
รอดแรกเนาะพ่อ